ไปเร็วๆเข้าเดี๋ยวไม่ทัน
นี่ พี่งามใจ
โอ้โหนี่
รู้แล้ว
ทันไง
เดินเมื่อยแล้วเนี่ยทวน
ดอกไม้ สวยนะพี่นะ
เห็นไหมล่ะ
นี่บ้านไม่ถึงสักทีแล้วเนี่ย
โอ้
พี่ชอบที่สุดเลย
พี่ ดูดอกไม้ดอกนี้สิ
ไหนไหน
โอ้โห
โหสวยมากเลยเนาะ
อุ้ยสวยจริงๆด้วย
สวยทุกต้นเลย
เขาถึงบอกว่าดอกไม้คู่กับคนสวยไง
ฉันอยากได้ดอกไม้จริงๆเลยพี่
อยากได้ดอกไม้เหรอ
ใช
ส่วยแท้งามแท้
ดูสิพี่ดอกไม้สวยจังเลย
มึงนี่เล่นไม่ได้ดูจังหวะจากโคนเลย
เอาทำไมจะละนะ
มึงเป็นตัวอะไร
ก็เป็นพระโจ๊กไงเรา
แล้วมึงมาร้องได้ยังไง มาร้องรัวมงรัวมอน
นี่
ก็เห็นคนสวยเนี่ย
เห็นไหมเนี่ย
เฮ้ยมานี่
อ่ะ
สวยที่สุดเลยพี่
ไอ้กล้วย
ทำไมล่ะทวน
ถ้าเกิดว่าเอาไปปักแจกัน
มึงเห็นคนนี้ไหม
เห็นคนไหน
ก็คงจะดีเนาะ
ชุดสีเขียว
ใช่
เขียวไหนมีท้องเขียวมึงดูให้ดีเจ้
เขียวกระโปรงบาน
เดี๋ยวนี้กระโปรงอะไรเนี่ย
โปรงฟิต
เห็นกระโปรงแล้วกูไม่อยากกินปลาหมึก
เฮ้ย จะทำยังไงจะคุยกับเขาได้วะ
ทำยังไงอ้าวไม่ไม่มีมีความคิดอะไร
เออ
สวยเลยนะ
นี่เห็นไหมน่ะ
ไปคุยเขาได้ไหม
พี่
เออ
ไอ้กล้วย
คุยเขาเลยขอเบอร์โทรเลย
เดี๋ยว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 
เหมาะกับพี่เนาะ
กูมีวิธีแล้ว
วิธีอะไร
เดี๋ยวมึงนะวางแผนกับกู บอกว่าคุณครับคุณทำนาฬิกาตกไว้ที่พื้นหรือเปล่า
อืม
นาฬิกาเรือนนี้ของคุณใช่ไหมเขาบอกว่าถ้าเขาบอกว่าใช่ขอบคุณค่ะ
อืม เออ
มึงบอกเลยนะว่ากูเป็นคนเก็บได้
อ๋อแสดงว่าขอบคุณตรงนี้เลยว่างั้นเถอะเออได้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 
เออ
ว้ายตายแล้วตายแล้วเฮ้ยหนอนน่ะ
เฮ้ยดูนั่นตกใจนึก
ตายแล้ว
ใจหายเลย
ว่าอะไรกัดเขาซะแล้วล่ะ
ตกใจหมดเลยพี่
อะไรนักหนา
ก็ดอกไม้มันก็ต้องคู่กับหนอนก็ตกใจเต้
พี่อย่าตกใจขนาดฉันสิ
โอ้ลูก
ฉันเสียขวัญหมดเลย
นี่
เอายัง
แหม
ไอ้กล้วย
ฮะ
ไปบอกเขาเลย
เออ
กระโปรงบานนะไม่ใช่กระโปรงผ่าขนาดนั้นนะ
เออ
ไปเลยนะ
รู้เออ
ว่าคุณครับของคุณล่วงใช่ไหมเพื่อนผมนี่เป็นคนเก็บได้เขายืนอยู่ตรงโน้นชุดสีเขียวเขียว
เออ อยู่ทางโน้นเขาจะต้องไปขอบคุณขอเบอร์โทรเลยเออถ้าไม่มีเบอร์โทรขอบีบี
เออ บีบีนี่อะไร
เออ โรงแรมละมั้ง
ไปเลยนะ
อืม
อย่าลืมนะ
เฮ้ยกูไม่ลืม
เออ เฮ้ยเดี๋ยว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 มึงอย่าลืมนะถามชื่อถามแท้เข้ามาเลยก็ได้
โอ้ได้สิ
เออ
จ้า
ไม่รู้จักหรอก
เฮ้ยเดี๋ยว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  นาฬิกานี่กูไม่หวงหรอก
มึงห่วงอะไรอ่ะ
ฮะ
มึงห่วงอะไร
กูหวงขอบข้างๆไปเร็วๆเฮ้ยเดี๋ยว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 
เอ้ ย เอาสักทีเดียวเลย
ไปบอกเลย
ซ้ำแซะ
กูยืนอยู่ฝั่งซ้าย อย่าลืมนะ
บี
เออ
จักหรือเปล่า
บีบี
ฉันไม่รู้จักเขาเลย
เออแล้วไป่
เอ อ
นึกว่ารู้จัก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณคนสวยทั้งสอง
ค่ะตาถึงค่ะ
เละๆเทะๆอยู่คนหนึ่ง
อ้าว
โอ้
เผอิญ เดินเมื่อกี้นี้เห็นนาฬิกาคุณหล่นอยู่ครับ
นาฬิกาหล่นเหรอ นาฬิกาหล่น
นาฬิกาหล่น
ครับ คนคนเก็บได้อยู่ทางนู้น
คนไหนคะ อยู่ตรงนั้นเหรอคะ
อ๋อ
ขอบคุณหน่อยฮะไป
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปขอบไปขอบคุณทางนู้น
คนนอนนะคนนอนเร็ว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 สิอย่าช้าของแบบนี้อย่าช้า
จ้ะ อือหือ เฮ้ยเบอร์โทรเลยเว้ยขอเบอร์โทรเลย ไม่ได้บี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  เผื่อคุณด้วยเผื่อคุณด้วย อ้าว
ได้หรือยังวะ มันไปเงียบกริบเลย
อ้าว ทวน ทวน นั่นไปเด็ดดอกไม้อะไรเขาจะหมดแล้วนะเหรอ
ดอกไม้ใคร
ก็ดอกไม้ชาวบ้านเขาแถวนั้นไปเด็ดยังไงเดี๋ยวเขาก็ด่าหรอก
และไหนแล้วผู้หญิง
ก็กูถามอยู่เนี่ยไหนแล้วเบอร์โทรบีบีกูเนี่ย
แล้วนาฬิกากูล่ะ
ก็ไปกับผู้หญิงนั่นน่ะ
แล้วเบอร์โทรได้ไหม
ก็ให้เองขอ
ตายแล้วไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวเลยไอ้กล้วยมึงมานี่แผนนี้ใช้ถ้าใช้ไม่ได้ผล
ตายยังไงล่ะ แล้วจะใช้แผนไหน
กูมีแผนสุดท้าย
แผนยังไง
เดี๋ยวมึงจะปลอมเป็นโจรนะ และกูจะปลอมเป็นตำรวจ
ให้พอเป็นโจร ให้เป็นโจร
ไปช่วยเหลือสามสาวคนนั้น
อ๋อให้ข้าพเจ้านี้เป็นโจรแล้วเองก็ไปช่วยเหลือเป็น
เออไปปล้นจี้ปล้นข่มขืนมึงทำให้ครบสูตร
อ๋อ
เดี๋ยวกูจะเป็นตำรวจ
เป็นตำรวจไปช่วยแล้วเขาก็ต้องขอบใจนาย
เออ
แล้วเขาก็ต้องโอ้ย
โอ้ยพี่พี่แหมพิทักษ์สันติราษฎร์ดีจังเลยอะไรอย่างงี้
อย่างนั้นเลย อ่า เอะไรเงี้ย เดี๋ยวมันต้องซ้อมหน่อยนะตีกันเนี่ย
นี่มึงกับกูต้องซ้อมด้วย
ใช่
มึงกับกูอยู่ในวัดมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย
ไม่ได้เดี๋ยวมึงตีกูหัวแตกเขาทำไงล่ะ
อ่ะซ้อมก็ซ้อมวะจะทำยังไงได้วะ
เนี่ยเวลาตีเออมันมันต้องมีอุปกรณ์ของตี
เออเอาเอาอย่างนี้กูเอามือก่อน
เอาไง เออเอามือมือทีนี้
เดี๋ยวลองใช้นะ
พอเฮ้ย
ให้หยุดนะ
เอ้ยไปโอ
อ๋อ้เอาแค่นั้นนะ
ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะ acting acting โอ
เออ้
ยกิ้งไปกิ้งมา
ไปเลย
ได้
แยกย้ายกัน
แยกย้ายกันนะ
เออ
เร็วๆเข้าเร็วๆใช่อะสิ
อยู่ๆก็มุงนะพี่ พี่ใจไปไหนเนี่ย
เร็วๆจะได้รีบเอาไปจำนำนานๆมาที
แวะลงจำนำเลยดีกว่ามั้งพี่นะรีบไปดีกว่านะ
เออเออถูกแล้วไหนดูสิสงสัยจะหลายตังค์
จะรวย
เฮ้
นะ
ยหยุด
ละ อุ้ยพี่
<laughs> จ้าเอ
ใครนะพี่
เออ
เฮ้ย
เดี๋ยว หน้าตาน่ากลัวจังเลยพี่
เออ
ระวังตัว
ว่าจะกัดไหมเนี่ย
เออเออเออ เฮ้ยทำไมหายใจไม่ออกวะเนี่ย
นี่
ท่าทางจะไว้ใจไม่ได้นะระวังตัวกันด้วยล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำร้ายตัวเองแล้ว
เออ
เออ พอยัง
น้องสาว
อะไร นี่ใครเนี่ย เอา
เฮ้ย ระวังตัวระวังตัว
จะไปไหนจ๊ะ
เขาจะไปธุระจะไปเที่ยวจะเดินไปเรื่อย
เราคือมหาโจร
มาหาโจร
ๆมหาโจรเหรอ
จ้า
ตายแล้วพี่จะทำยังไงดีเนี่ย พี่น่ากลัวจังเลยในป่าในดงขนาดนี้
เรามาครั้งนี้เราไม่ต้องการทรัพย์สินเงินทองของเธอ
เฮ้ยตายแล้วต้องการอะไรเนี่ย
เราต้องการปลดสวัสดิ์เธอ
ปล้นสวัสดเหรอ เฮ้ยช่างน่ากลัว
บอก
ถอยเขาปล้นสวัสดถอย
น้องสาว
ถอยถอย
นี่ดูสิ
โอ้โหกูไม่ได้จะเป็นสวัสดมึงหรอก
นี่เดี๋ยวถอยออกไปห่างอย่ามาถูกเนื้อต้องตัวฉันนะ
ไอ้นี่นิด
ฉันต้องการปล้ำเธอแต่การปล้ำครั้งนี้บอกกับเธอตรงๆว่าอย่ายอมนะ
อ้าว
อ่ะ
ไม่ยอม
ไม่ต้องยอมเหรอ
ยอมไม่ได้
อยู่แล้ว
เออเออ
เจ๊อย่ายอม
ทำไม
ต้องไม่ยอม
ต้องไม่ยอมใช่ป่ะ
ไม่ยอมและเธอต้องวิ่งไปทางนู้นนะ
วิ่งไปทางนี้เลยนะ
วิ่งไปทางนู้นเหรอ
จ้า
เออเออแล้วก็ยังไง
ที่ไปทางนี้ไม่ได้
แล้วทำไมไปทางนี้ไม่ได้
ก็วิ่งไปทางนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมีคนมาช่วยเธอ
โอ้ยจะมีคนมาช่วย
จ้า
คนมาช่วยด้วย
อืมแล้วจะบอกทำไมอะ
ก็คือเดี๋ยวรู้กันแค่มันนะ
อ้าว
เหรอ
อ่า
อ้าว
โอ๊ย ไหมไว้ใจไม่ได้แล้วเนี่ย
จะรักหรือไม่รักจ๊ะ
ไม่รัก
ไม่รัก
ไม่รักจะปั๊มเอ้ยจะปั๊มให้นำใจ ไอ้น้องกับผัว
อ้าว เฮ้ย เร็วเร็วมีคนมาช่วย เร็ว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 
กูสั่งให้มึงหยุด
เฮ้ยใครเนี่ย
หยุด
เฮ้ยไม่หยุด
หยุด
เราไม่อยู
มีคนมาช่วย
่
กูบอกให้มึงหยุด
จริงๆ
มาหยุด
จะหยุดหรือไม่หยุด
ไม่หยุด
ไม่หยุดกูตี
โอ้
อ้าว ไม่ล้มอ่ะ
นี่พอคุณไม่ทูลหัว
ไม่
จะมาเหยียบอะไรล่ะเนี่ย
ก็มึง
หยุดได้ไหมตอก ไหนเนี่ย
อะไรคะ
มานี่ มาหาพี่น้อง
อ้าวอ้าวอ้าว
เออ
โอ้โห
จะขึ้นได้ไหม
เฮ้ย
อ้าวอ้าว
จะขึ้นได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย ถอยดิถอย
อ้าว
ดูถอยถอยถอยแล้ว
ไอ้พวกนี้นี่
ถอยถอย
อ้าว
ถอย
ถอยแล้วถอยถอยถอยแล้ว
อ้าว เออไงนายทวน
เฮ้ย เตี้ย เตี้ยไปนิดวะ โอ้
อ้าว
เตี้ยไปนิดน่ะ
ไม่หลุดอีกเว้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อ้าว ยังไงวะเนี่ย
แหม
เฮ้ยนี่
นานๆมีโอกาส
อะไรกันเนี่ยฮะ
แหมกูว่าเรื่องนี้มันไม่ได้การ
เฮ้ย
นี่
แล้ว
ไม่ได้
มึงเรียกตะล่อมตะล่อมให้เขาเข้ามา
ทางนี้
เฮ้ยเอางี้มั่งเว้ย
เออ
ผู้หญิงกอดหมดเลยอะ
ทำไมอะ
ให้เขาเป็นตำรวจบ้างแท้ ใส่เลย
อะไรนะ
ให้เขาเป็นตำรวจมั่ง
มึงจะเป็นตำรวจ
เออนายเป็นโจรนายไปปั้มเลยผู้หญิงที่จะได้มากอดเขามั่ง
พี่รู้จักหรือเปล่าจ้า
โอ้ตายแล้วไอ้กล้วย
อะไรละทวน
มึงเอาสมองส่วนไหนคิดวะ
เนี่ยสมองข้างขวากูด้วยแน่
แล้วมึงจะให้ชิดคุกกูคุมถุงน่องเนี่ยนะ
เออฮะ นี่เขาเรียกถุงน่องอันเนี้ย
เออ
ไม่รู้เห็นนางลิเกมันตัดไว้ กูก็นึกว่าถุงมือมัน
เฮ้ย เออเร็วมึงนี่มัน
มีมึงคนเดียวเนี่ย
ดิดิเอาดิเฮ้ย
เอาอย่างนั้นนะ เอาอย่างนั้นเหรอ
เดี๋ยวกูไปช่วยกูจะเป็นตำรวจ
มึงวิ่งไปฝั่งนู้น
มันอะไรกัน
ถ้าไม่รักแล้วจะปลำ แล้วจะปลำให้น้ำใจ
เอายังเอายังปั๊มแล้วไง
จะเป็นยังไงก็ตามใจ รักใครจริงๆอันนี้เลยนะกูจะข่มขืนเธอ
เฮ้ยหยุดไปกูคือตำรวจ
หอยหอย
อื
ฮึบ
ม
โอ้ยเอ้ยถอยสิทีหลังอะให้รู้บ้างสิ
อืม
เออ
ปากกูนะ
กูรอกูรอมานานแล้วเนี่ย
ได้แต่พร่ำบอก
เออ
รอมานานแล้วเหรอ
พัฒนาหน้าเวทีบ้างหน้าทีวีบ้าง ว่ากูเนี่ยมาตรฐานลิเกไทย
ใช่
อืม
สถุนเพราะมึงนี่เองอีเวนลง
โอ้ยได้สักหน่อยก็ยังดีเนาะ
อืมแล้วไม่ละอีก
เป็นไง
ไม่ละอีก อืมมานี่มานี่แม่
โอ๊ย
นี่
นี่คนเห็นเขาหล่อไม่ได้เลยนะเธอ
นานๆมีโอกาส
กูว่ามึงคุยมึงชอบใครมึงจีบใครมึงจีบไปเลยหมดเรื่องหมดราว
เดี๋ยวกู เดี๋ยวกูคาราเลียเอง
เคลียร์ อ่ะ
นี่พี่คุยไม่รู้เรื่องนะ
จัดการ
เอออยู่เฉยๆดู
เออ
คุยให้รู้เรื่องเลยนะพี่
เรื่องแบบนี้พี่ถนัด
จ้า
ไปหนูยิ่งคนเล็กด้วย
โอ้โห
พี่จ๋านะ
ไปเถอะ
อือหือ
พี่จ๋านั้นขอกลับบ้าน
ทวน
เอ้ยพี่เสียสละเถอะ
ก่อนนะ
โอ้โห
นะ
โอ้โห
แล้วพี่รีบกลับกันนะ
เออ
อย่าทะเลทลายด้วยล่ะ
ไปเถอะเรื่องแบบนี้พี่ถนัด
โอ้โหทวนเว้ย
ทำไม
ลักษณะมันจะโชคโชนวะอีกคนเนี้ย
มึงเนี่ย
ดูใช่ไหม
ให้มึงจัดการเลย รูปร่างอย่างงูเหลือมขนาดนี้
เฮ้ย
นี่ถ้ามันงูเหลือมแล้วกูจะอะไรเนี่ย
ออกสวยดูไงไม่รู้
จะจีบไหม
จีบเท่
จีบก็เข้าไปคุยเข้าไปถามเลย
เอออยู่เฉยน้องสาวจ้า
จ้า
เมื่อสักครู่เนี้ยไม่ได้ตั้งใจล้อก็อยากจะคุยด้วยอยากจะรู้จัก
จริงเหรอ
จ้า
เหมือนกันเลยอะ
ชื่ออะไรจ้า
งามใจ
อุ้ยถูกใจจริงๆอุ้ย
ชื่อยังถูกใจละ
คนบรรลัยอะไรชื่องามใจ อืมต่ำไหมสักหน่อยไม่ได้เนอะ
ทำไมอะ
มันจะเป็นงาม อะไรก็ไม่รู้แล้วแต่มึงจะคิด
ห้ามใจก็ไป
งามใจจ๋า
จ๋า
เห็นเธอครั้งแรก อยากจะเอาลวดมึงหัวออกมึงจังเลยเนี่ย
ทำไมอะ
มึงจะต้องอายอะไรนักหนารุ่นนี้ไม่ต้องอายแล้วมองตากันก็รู้แล้ว
เอานางเอกเขายังอายกูอายมั่งไม่ได้ไงเนี่ย
คืนฝนตกน้องโกหก
เป็กพี่เลยเพลงนี้เป็กพี่
ให้ พี่คอย
ชอบใช่ไหม
ฝน ก็ตกปลอยปลอยพี่ยืนคอยอยู่หลังบ้าน เอิงอ่างก็ร้อง อ้าวร้องสิ
ร้องอะไรอะ
เอิงอ่างร้องไม่เป็นเหรอ
ว้ายตายมึงดูรูปร่างกูสิมึงให้กูร้องอึ่งอ่าง
ทำไมล่ะ
มึงดูกูบ้างมึงดูกูบ้าง
นี่รูปร่างมึงก็ไม่พ้นเขียดตะปาดแล้วนะเนี่ย
โอ้มึงอะชมกูสวยบ้างสิ
ร้องนะคืนฝนตกน้องโกหก
เออเออ
ให้พี่คอยฝน ก็ตกปลอยปลอยพี่ยืนคอยอยู่หลังบ้าน เอิงอ่างก็ร้อง
ตุ๊กแก อุ้ยอุ้ย อุ้ยหลบไม่ทันเลยกู
แม่บรรลัย
ทำไม
ทำไม อึ่งอ่างที่ไหนร้องตักแก่
อ่ะกูร้องผิดเหรอกูบอกแล้วไง
ก็ผิดนะเซ
กูบอกแล้วไงกูร้องไม่ได้ร้องไม่ได้
อย่าบอกนะว่า ตักแกกินอึ่งอ่างเข้าไป
มึงร้องได้ปะล่ะ
ได้เซ
เออ
เดี๋ยวร้องให้ฟัง คืนฝนตกน้องโกหก ให้พี่คอยฝน ก็ตกปลอยปลอยพี่ยืนคอยอยู่หลังบ้าน
เอออยู่หลังบ้านอยู่หลังบ้าน
อึ่งอ่างก็ร้อง
ใช่อึ่งอ่างร้องแล้ว
อึ่งมันจะต้องแอบอยู่แถว
ต้นไม้
ถูกต้อง
เออเออ
มันจะต้องกระโดดมาก่อน
เออใช่ใช่เอาเลยเอาเลย
เออ ดูนะดูนะ
ดูดู
มันจะต้องออกมาจากนี่เลยต้นไม้นี่เลย
แกนี่มันตลกพื้นที่จริงๆ
อ้าวดีนะยังไม่มีอุปกรณ์ ถ้ามีอุปกรณ์มันจะดีกว่านี้อีกหน่อยแต่อาศัยอุปกรณ์เขานี่แน่
ทำไมล่ะ
ระวัง
อึ่งอ่างอึ่งอ่าง
แหมนี่ถ้ามีฝนเปียกหน่อยๆเนาะโอ้โห
ใช่เลยอ่ะ
เอาฝนหน่อยได้ไหมแล้วนะ
อย่าเลยเอาเถอะ อย่าอย่าฝนเลยแค่นี้แหละ
อึ่งอ่างก็ร้อง
เอออึ่งอ่างร้อง อึ่งอ่างร้องแล้ว
บอกกล้องเขานะจับมาที่หน้าอึ่งเนี่ย
เออ
เดี๋ยวคนดูทั้งบ้านจะเห็นไม่ชัด
เฮ้ยดีวะดีวะเออ อุ้ยเหมือนมากเลยเหมือนมากเลย
อง อ๋อง อ๋องอ๋อง
อึ่งอ่าง
เออ
เออเออ
เออมันจะมีตัวผู้ตัวเมีย
เออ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 
ตัวผู้เขาจะถามตัวเมีย
ถามว่า
ไป ไหนมา ไป ไหนมา
เฮ้ยไปไหนมา
อุ้ยคนอะไรก็ไม่รู้ ฟังภาษาสัตว์ออกด้วย นี่ฟังเก่งนะเนี่ย
แล้ว
ตัวผู้ถามแล้วตัวเมียก็ตอบสั้นๆเดี๋ยวขอเวลาได้ไหมอึ่งหมดลม
เออเออ อืมตัวเมียตอบสั้นๆเลย ว้า
อึ่งมันต้องพองลมหน่อย
อะไร เองทำอึ่งแบบโดนเกลือโดนเกลือ เหมือนมากเลยเหมือนมากเลย ไม่
นี่จะชมอะไรขนาดนั้นวะนะเหรอ
ก็มันเหมือนไง
ไม่ต้องชมขนาดนั้นหรอก อึ่งรำคาญ
อ๋อเหรอ
ตัวเมียก็ตอบสั้นๆเปล่า
ตอบสั้นๆเลย
เปล่า
เปล่า
เออ
เออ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 
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปไม่ได้ไป
ตัวผู้ก็ถามต่ออีก
ถามว่า
ทำไม ไม่ไป ทำไมไม่ไป
ทำไมไม่ไปเอ
เอ อออกออกออก
อ
ตัวเมียก็ตอบอีก
ตอบว่า
ไป ไม่ได้ ผ้าขาด
ไปไม่ได้
ผ้าขาดอายเขาเนี่ยขาดดังมึงนี่แน่มึงนี่นะขาดดังขมับตูดเลยอะ
ผ้าขาด เออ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  ไง
เออ
ไปไม่ได้อายก็อายอ่ะอ่ะเออเออ
อายเขาอะ ตัวผู้ก็ถามต่ออีก อุ้ยล้มหมดล้มหมด
โอ้อ่ะ
ตัวผู้ก็ถามว่า ขวาดเท่าไหร่ ขวาดเท่าไหร่
ขาดเท่าไหร่เออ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 
เออ
ตัวเมียต่อ
ตัวเมียก็ตอบสั้นๆคืบหนึ่ง
เออเออ
ว่าว่า
เออ ไอ้ที่ไอ้ที่
คืบหนึ่งว่าว่า
เอาอีกทีกูชอบกูจะ
โอ้ย
เอาไมกูกำลังจะเคิร์ฟกระอึ่งเลยอะ
นี่ชอบอีตรงกว่าๆนี่สินะ
เออ
ไม่ไหวแล้วอึ่งเจ็บเข่าแล้วล่ะ
เออก็ จริงป้า
จ้าปกติเข่าอึ่งนะมีแต่พวกอะไรนิ่มๆเท่านั้นแหละ
ไปผสมพันธุ์ อันนี้มาโดนแข็งๆไม่ได้เลย
ไม่ได้แล้วโดนแข็งๆแล้วมันเจ็บหัวเข่า
นั่นก็ป้า
เอาละผสมพันธุ์ก็เรียบร้อยแล้วอึ่งอะ
ขอบคุณซอก็ด้วย
ขอบคุณซอครับ
ที่เขายังให้เราออก
ทำไมเหรอ
ทำไมอะ
สภาพนี้ไม่น่าออก
เนี่ยเขาว่ามึงแล้วมึงอะเละเทะมากเลยที่หลังแต่งตัวให้ดูดีกันนี้หน่อยไอ้บ้าเสียหายนะเนี่ยทำอย่างเงี้ยไอ้เวรทำให้กูเสียหายไปด้วยที่หลังมึงอย่าทำงี้นะแต่งตัวให้มันดูดีบ้าง
อ้าว ใช่มึงอะ มึง แหม รูปร่างอย่างแกนี่ก็ไม่พ้นรูปร่างอย่างฉันนี่ดอก แหมถ้าเป็นติเป็นเตียนดูนี่ดูเขานี่คนสวยคนหล่อนี่
คุณครับ
อืม
ขอโทษนะคะ
จะรังเกียจไหมครับ ที่ผมอยากจะคุยกับคุณด้วยผมเองชื่อประทวนนะ
ไม่รังเกียจหรอกค่ะฉันชื่อไซงาม
ใส่งาม ขอบคุณนะครับ ที่คุณไม่รังเกียจคนจนเยี่ยงผม
ไม่รังเกียจหรอก คนจนน่ะก็เป็นคนเหมือนกัน
จันทราลอยแจ่มฟ้าเด่น คืนเพ็ญมองเห็นเย็นตา กลางจันทร์คนเก่าเล่าว่า ยายตาทำนาสองคน ชวนน้องชมจันเจ้าขา จันจ้าขอข้าวขอแกงยังรอขอแหวนเพชรแพงใส่มือน้องข้าหน้ายน
โบราณเปรียบเปยเอ่ยไว้ ให้เราซึ่งในกมล ดวงจันทร์ผูกพันกับคน เหตุผลมีมามากมาย จันทราเต็มดวงโดดเด่น
กระต่ายยังเต้นล้อจัน
ดวงใจกระต่ายไม่มัน
ชมจันทร์ทุกวันไม่ไหว เมียงมองสองหู โชชัน อ่อนจันโปรดจงได้เมตตายังลอยคล้อยดวงลวงลา จากฟ้ามาไกลกระต่ายเอ๋ย โอ้ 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 หนุ่มชะแง และสาว เฝ้าปองรัก ผูกสมัครรักมัน สัมพันธ์หมาย อุปสรรค รักจริง ของหญิงชาย มีมากมายศักดิ์ศรี ที่ต่างกัน เปรียบกระต่ายไม้ปอง น้องจันทราเพียงเต้นไป เต้นมา ในตาฟัน จะเปรียบชายกับกระต่าย ช่างคล้ายกัน หญิงที่รวยสวยนั้น คือใส งาม ไม่รวยไม่ปองคนสวย รวยทรัพย์นับแสนหลากหลาย ขอเตือนเพื่อนจริงยิ่งชายอย่ากลายเป็นกระต่ายเต้นเอ่ย ใส่งาม พี่ดีใจ ที่พี่ได้เจอเจ้า แต่พี่ก็ยังทุกข์ใจ ที่พี่ยังไม่เจอแม่ พี่อยากจะบอกความจริงกับไสงามว่า พี่เป็นคนนอนสรา ห่มผ้าผี แม้แต่แม่คนเดียว พี่ยังอยากจะกลับไปดูแล พี่ขอลาไสงามนะ พี่ขอไปดูแลแม่สักพัก และเมื่อมีโอกาสเวลาใด
โอ้งามใจ
ไม่เกินสามเดือน พี่จะพาแม่มาสู่ขอไสงาม
ไม่งามใจของ
ไม่ต้องห่วงนะ พี่ไปครั้งนี้ฉันจะรอการกลับมาของพี่รีบไปแล้วรีบมานะ
เจ้ารอพี่นะ
ซ้ำแซะ
น่ะ
เขาว่าผมก็สวยอะเซ่ ไปเพื่อน
ไปนะ
รีบกลับ โชคดีนะจ๊ะ
จ้า